ใช้คนปากแดงๆเนี่ยไปลงหนังสือพิมพ์
แล้วแต่ต้องเก็บภาพฝรั่งคนนี้นะเก็บภาพคนนี้นะคนนี้ เก็บภาพได้นะ
นั้นเป็นจำ
You uh, is there a reason why you block me? Is there a reason why you just
You have you have you have problem.
About
You have problem.
Why do you want to block me? What am I doing that I you should block me? I'm here to take photo report.
ใช่ไหม
Yeah, but I'm not doing anything wrong, so why you block me every time I
Democratic country is very, very uh, flexible.
I'm not causing I'm not causing any problem.
Very flexible country.
You know, you know, the immigration, you know,
So, so in the in, in this Thailand, in this Thailand, everybody can take new the real now, real history.
immigration, you know.
So everybody want to know the real history. This is a democratic country.
ไม่ใช่แล้วฝรั่งไม่เกี่ยวเลยต่างชาติไม่เกี่ยวเลย
So you ask the, the police there.
You ask him press, press, press and then and directed another place. Here.
แล้วตรวจ
ทำพายไหม ทำพายไหม
โบเซโบเซไม่ต้องไปนี่จำลองมีแล้วไม่เป็นไร
บีบี
จำลองมีแล้ว
หน่อยบี
โบเซนี่ไม่ใช่จำลองไม่ต้องไม่ต้อง
บีขึ้นมาดูแม่
โลนี่โลนี่ได้
ร่างร่าง
อะไรวะ
ร่างร่างทรง
อะไรวะ
ร่างทรง
โบเซไม่ต้องไปนี่จำลองมีนี่
เจ้าหน้าที่ขึ้นไปดูหลวงพ่อหน่อยสององค์ไป
นี่คุณคุณกันเรียน
อยู่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างล่างด้วยนะเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่างด้วยนะ
เออเอออันนี้เมืองไทยมึงมาอยู่นี่มึงอยู่ที่สบายป่ะ
ไม่ใช่ไม่ให้
อยู่นี่ทำงานที่เอเมซีนี่
หยุดเลยไอ้เจ้าลูกหลานที่เออมันมัน
เอเมซีนี่อายการอายการที่แม่แม่เศร้านี่ดูให้ให้ดูเลย
จำละมันจะนิ่งอยู่
จะไปบ่ จะไปจะไปอายการ อายการที่แม่เศร้านี่มามามาจะไปก็อายการ มาต่อมาต่อ
ทำไมไม่หยุด
มาต่อ อย่าง
ตากล้องตากล้องข่าว
มาต่อ นี่นี่ democratic country
เขาเจเนี่ย
พี่ พี่ จำจำ
ตำรวจก็มีทหารก็มี ไม่ต้องพอเลย เรียกพามันมาอยู่ทำไมวะไปจุดสติอ่ะ
มัด
จะมาอยู่ในวัดเหรอ ฮะ
เดี๋ยวသူထိုးတာလားငါ့ကို
ဒီကောင်ထိုးတာ
ဒီကောင်လား
ไม่ได้
ဘယ်သူလဲဘယ်သူထိုးတာလဲ
มันကောင်ထိုးတာကလောက်
ဒီကောင်နော်
จะပုံရိုက်မယ်ဒီဟို
ရိုက်ထားလိုက်ပို့ပေးလိုက်တခါတည်း
เออ
တော့မို့တော့တော့ဒီကောင်ဒီကောင်ဒီကောင်ပြောမယ်ဟမ်ပလာ
เฮ้ย
ထိုင်တိုင်း
ถ่ายได้ถ่ายเลยบอสแซยังถ่ายได้อะ
เดี๋ยวมีปัญหา
ထိုင်တိုင်း
มีปัญหาอะไรโดนหนูเหรอจะโดนหนูเหรอพี่มีผู้ชายนะ ตรงแรก มันได้ไงมันได้บอมา บอสแซงเอารถด่วนกูเนี่ยโอ้เก่าก็เอาไปไอ้ที่เนี่ยนี่ก้า
เราทำได้ทำได้หรอ
จะมาตรงหน้าทำไมอยากใครตรงหน้าหนูไม่ใช่เหรอ ไอ้เนี่ย จะมาตรงหน้าหนูไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย
เออไม่ได้ถ่ายแต่มันจะมานี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่ตรงนี้นู่นน่ะนู่นน่ะ ตรงเนี่ย
ไม่ใช่นี่
เขาไม่ได้ถ่ายรูป
ตำรวจอยู่นี่แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันได้ไงมันได้บอมาพี่เนี่ยมันมีรถในบ้านใจในกัน
แบบที่อยู่สุขสุขสบายเมืองไทยมึงมัน
นี่เป็นนี่นี่คงเป็น เป็นธรรมดา เนาะ
มึงอยู่เมืองไทยมึงอยู่กินสบายแล้วมึงก็ทำตัวดีๆ จำอยู่พม่ามึงดิ
You speak I don't know. You very little, very little standard.
ไม่ต้องพูดภาษาฝรั่งกูหรอกกูไม่ใช่พูดเป็น
You don't have the knowledge.
ไม่ปีไม่ต้องพูด
You cannot solve the problem. Oh, very very little little minded.
เร็วให้มาเร็ว
นี่ตนี่ตำรวจตำรวจมีนี่
ได้ค่ะได้ค่ะลาตัวละได้กันได้ ไปจ้างวานเลยไป ไปจ้างวานเลยไป ไปก็
มันให้ไปอะไร มันให้ไปอะ
เกี่ยวอายการเกี่ยวอะไรกับเรา
ได้ค่ะ แม่ป้าไง
เฮ้ยมึงเงียบเดี๋ยวกูไปหาถึงบ้านเลยบอกให้
รู้จักบ้านมันเดี๋ยวจะรู้ปล่อยก่อนงานจบก่อน มันรู้จัก
มึงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเหรอ
พี่นี่อยู่ไม่ป้าวะพี่
เออกูเนี่ยบ้าน
เอออยู่ป่าแหละ
มึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเหรอ
หมู่เก้าอ่ะหมู่เก้า
กูเป็นหมู่เก้า
บ้านอยู่หลังวัดเวฬุวันอยู่วัดเวฬุวันนะกูรู้จัก
วัดเวฬุวันน่ะเดี๋ยวเจอกู ผู้ใหญ่บ้านน่ะ
มึงเป็นผู้ใหญ่บ้านใครจะตั้งมึงว่าหมู่เก้า
ต้องไปต้องไปจะตำรวจ ต้องไปจะตำรวจ
มึงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าอ่ะมึงใครเป็นอ่ะ
ใช่
ต้องไปจะตำรวจ
ดีๆได้เจเขาทำไมวะ
ตำรวจเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าใครจะตั้ง
ไม่เจทหารยังไม่เจเนี่ยพี่เจทำไม
ฮะ
ใครจะตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
นั่นเอง
พอแล้วครับแยกแยกแยกเนาะ
ไป
พอพอ กำนันเขามีเมื่อก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
คุณนี่คุณพี่ คุณนี่ต้องต้องไปจะ
เนี่ยคนหมู่เก้าอ่ะเนี่ย
อ่าไม่เป็นไร
อ่ะโอเคไปพอ
กันเอาเวย
กูเนี่ยหมู่เก้าอ่ะ
จะไปปอปลาเนี่ย
พอแล้วจบพูดแล้วเอาไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าอ่าพอแล้ว ไปไปเชิญเชิญลงคุณ
คุณคุณทำงาน I O M เนาะ I O M ฟังคนทำทำงานทุกอย่างก็ ปลา มามานี่มาได้ดิ เนาะมานี่มาได้ มานี่มาได้
ไอ้พวกยูเอ็นด้วยเข้าค่ายไอ้พวกเหี้ยพวกนี้แหละ ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลย ตำรวจนี่โดนต้องล่ออยู่เดียวเนี่ย โอ้ยล่อล่วงเลย พวกมันนี่ฆ่าคนตายแม่งดีหมดอะแบบเนี้ย ตายทีสองคนสามคน